มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอา
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ไม่พันละ
โอ้ยโอ้ยไอ้เบน ไอ้เบนเบน
โอ้ย
โอ้โหดูวิ่งนะดูวิ่งนะ โอ้โห เบลอเลยอีกแล้ว เอาบรรยากาศเช้าๆครับกินข้าวเช้ากันนี่ ไดเชือกแหลมงอบตราดนะ อ้าวไตเชิกภาคไหนแล้วก็ไม่รู้เนาะ
ครับผม
ไปตกปลากัน2 วัน 1 คืน
ครับผม
ลงเรือครับ
ครับ
อีกครับผม นี่สมาชิกเราพร้อมแล้วไปท้องทะเลตราด เตรียมพร้อมครับเตรียมพร้อมหมายแรกถึงแล้วไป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 
ไหน เดี๋ยวดูนี่
ข้างหลังเรือโอ้โห หลังเรือโดนแล้วครับตกค่ำพอดีนี่ สักละสักเหลือง
สักเหลือง
เอา มาปลาใหญ่ตัวแรกครับ เล็กๆเราก็ได้กันไม่น้อยแล้วนะแต่ว่าปลาใหญ่เพิ่งจะมีสากนี่ครับผม โอ้ย กดปลายด้วยโอ้โห เอา มา พีวิท
กลางทะเลเลยอ่ะ
มาดูคันเนี่ย ตัวนี้น่าจะไซส์สวยนะ เมื่อกี้พี่วิทย์ได้ไอ้หิ้วมาหลายตัวแล้วครับ โอ้โหยังไปอยู่ยังไปอยู่ยังไปอยู่ โอ้ย ยังไปอยู่ยังไปอยู่
จริงมัน
อุ้ย ยัง โอ้ โหขาวับแล้ว ขาวับแล้ว
โอ้ยหิว
โฉมมั้ง
ไอ้หิว ไอ้แพ้เฮ้ยเกมบาง
อุ้ย
ไม่พันละหมื่นแล้วเนี่ย
อุ้ย อะไรเนี่ยเปียเหรอ
ไอ้เปีย
เปียเปียโอ้ย โอ้ยตัวเบลเลอร์เลย ไอ้เปียใหญ่ครับผมแม่ฝีมือพิวิทย์นะ โอ้เด็ดครับเด็ด มาแล้วหนึ่ง เก๋าครับไอ้เก๋า แม่เหยื่อปลาหัวเหล็กตะปูนะหาตักเอาตามข้างเรือเนี่ยครับ ข้างหลังก็มีอะไรกัน ข้างหลังก็มีอะไรกันอุ้ยจักใจวะ เดี๋ยว โอ้ย อ่ะถอยหลังมาให้ขอเกี่ยวก่อน เฮ้ย ช่างแอล อุ้ย โอ้โหดูไซส์สักเหลืองครับ แม่สักเหลืองเบลเลอร์เลย นี่ ช่างอเดชโดนไอ้เกยครับเอา เกยใหญ่ทุกคน นี่ ว้าว วางครับ นี่อ่ะ อุ้ย ไอ้นี่ ข้างปานโอ้โห นึกว่าเกยครับข้างปานไซโลนี่ โอ้โหข้างปานใหญ่จริงทุกคน แม็กโดนมาเลย ว้าวขาวับมาแล้วอุ้ยไอ้เบน
เฮ้ย
เบน
โอ้ย
หิน2 โลแน่ว่ะตัวนี้
หายแล้ว
อุ้ย สวิงก็ได้สายสวิง ก็ได้เดี๋ยว โอ้ย อ่ะ มา นี่ เบนหินครับโอ้ โอ้ย กระเบนหินนะทุกคน อุ้ยไต่โดนสาก โอ้ย โอ้ยแม็กอะไรตรงนู้นโอ้ยฝั่งนู้นก็โดนท้ายเรือ อันนี้มาพี่ตักให้มา นี่โอ้โห นี่ ไต โอ้โหตัวนี้ ยกหน่อยยกหน่อย สอยนกเขาใหญ่ มาวางพื้นก่อนยกมา โอ้โหนี่ โอ้เบลเลอร์เลยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวเรือก็มาหัวเรือก็มา เก็บสายเก็บสาย โอ้โหดูวิ่งนะดูวิ่งนะ อุ้ย โอ้ยใจสงาด เดี๋ยว มายัง โอ้โหใจสง่า โอ้โห โอ้ย ใจเบ้อเร่อเลยโอ้ย ใจมาก ใจสุดเลยนี่ แม่ ดู โอ้โห โอ้โหยาวกว่าแขนน่ะ สักเหลืองครับ โดนโดนโดนช่างเดชโดนสร้อยใหญ่ครับ เอา วับมา เอาวางเอ็ดวางนี่ สร้อยนกเขาครับ แม่ พอเริ่มดึกก็ยังกินกันต่อเนื่องนะกินเรื่อยๆครับปลาใหญ่ๆเนี่ย ท้ายเรือเขาโดนอะไรครับเนี่ย วิ่งเด้วเลยครับ ขาววับครับยาวปลาเข็มปลาเข็ม เอาอี นี่
พระเอกครับ
เอา
นักตกปลาเข็มครับ
<laughs> ปลาเข็ม ปลาเข็มเล็กอย่างนี้เรียกปลาเข็มเล็ก <laughs> อ่ะปลาสากก็ยังกิน ท้ายเรือลอกเดินครับ อุ้ยขาววับเลยว่ะ โอ้ย สากมั้ง นี่ โอ้โหเบลอเลยอีกแล้ว โอ้ยดู สักเหลืองสักเหลือง ไล่ตั้งแต่หางไปครับเนี่ยดู หางไปหัวเนี่ย ไม่ ตัวนี้น่าจะ2 บวกครับ2 บวกไป3นู่นแหละเนี่ย สักเหลือง โอ้โห นี่ น้ำเช้าสำคัญเสมอน้ำเช้าสำคัญเสมอ มับก็ให้ครับมา นี่ มาช่างเด็ดโดนสร้อยนกเขาสร้อยนกเขา วิ่งออกอย่างเดียว
ช่อนมันเนี่ย
ตัวนี้ขอตัวนี้ขอ
เงียบเงียบไว้เงียบไว้
ปอทำไมน้องเขากินทำไมน้องไม่กินเลยอ่ะ
กูเหลาใหญ่ๆเปล่าตีออกไปข้างนอกแม่งตีออกเป็นกูเหลา อ่ะข้างๆเก็บไปด้วยครับ
ยังพันเนี้ย
โอ้ยสายใครนะ
เอามารอดเอามารอดเอามารอด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว อะไรเนี่ย
เห็นตัว
โอ้เลยอะไรเนี่ยโอ้ยเปีย
โอ้โหเนี่ย
อุ้ยหน้าเรือน่ะ เดี๋ยว เอา เดี๋ยวเอียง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 ไปหาคนได้เดี๋ยวปิ่งตักดีฟ้าเอา
เปียะโฉมช่อนเปียะโฉมช่อน
มีคนนมติดมาด้วย
นี่ โอ้โห น้ำเช้าสำคัญเสมอครับผมมามามา เฮ้ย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 ท้ายเรือ ท้ายเรือเกิดอะไรขึ้น
นี่ครับ
มาแล้ว อุ้ยขาววับมาแล้ว
หายไปแล้ว
อ้าว
ขาดเลยเลย
ขาดโอ้โห
เห็นตัวแล้วเหรอ
เห็นตัวแล้วอ่ะ โอ้ย
น่าจะประมาณ4 โลอ่ะใจจริงๆอ่ะ เป่าอ่ะ
เฮ้ยอย่างเงี้ยเขาเอาเป็นตากิโลเลยไหมอะ
โอ้ยยังขาดอ่ะ <laughs> ขาดขาดขาด อุ้ยอุ้ยเข็มไม่เข็ม เข็ม ตามมาอีกเป็นฝูงเลยนี่ เอา โอ้เหยื่อจิกเหยื่อจิกเหยื่อจิก นี่ แม่ เมื่อวันเย็นไม่ได้ ถ่ายข้าวเย็นให้ดูนะครับพอดีมาถึงหมายก็ใกล้มืดก็ตกปลากันเลยเนาะก็เดี๋ยวเช้าเนี่ยไตมีข้าวต้มอีกแล้วครับข้าวต้มไตเชือกนี่ก็ถือว่าเด็ดอีกหนึ่งอย่างนะ ข้าวต้มปลาสากครับ ปลาสาก นี่ แล้วก็เครื่องเคียงไตนี่ นี่น้ำไอ้พริกเต้าเจี้ยวนี่โอ้เด็ดกับ ขิงกระเทีย
อย่างเดียวนะมึกด้วยนะช่าง
มเจียวนี่แม่
หมึกทั้งตัวเลย
มีหมึกด้วยเหรอ
หมึกทั้งตัวเลย
เอา อ๋อหมึกอยู่นี่ครับหมึกอยู่ชามปอนหมดแล้วเนี่ย <laughs> อวนลาก เอ้ยมากับไตเรืออวนปูนี่อวนตาถีเนี่ย <laughs> เอาบรรยากาศเช้าๆครับกินข้าวเช้ากันนี่ ไตเชือกแหลมงอบตลาดนะเบอร์โทรมีชัดครับนน ไตไม่ว่างตอนนี้ไตกินข้าวอยู่นี่
คิวตอน
<laughs>
นี้คิวยาว3 เดือนละ
ค่าเรือ 7,000 นะ2 วัน 1 คืนครับ
ไปไปไปโอกาสหน้ามาใหม่
ไปครับตอนนี้เราอยู่หมายสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะวิ่งเรือกลับเข้าฝั่ง ก็ วันนี้ทริปนี้เนี่ยได้ปลากันไม่น้อยครับผม และนี่ก็คือผลงานของทีมเรานะครับ ไตเฉิกแหลมงอบตราด2 วัน 1 คืน ปลาสาก เยอะเลยครับนี่ มาแล้วก็ ไซส์ใหญ่ๆเนี่ยครับ สากใหญ่สากเหลืองนะแล้วก็ยังมีกระเบนมีสร้อยนกเขามี ไอ้เปี้ยมีไอ้โฉมนะครับนั่น แล้วก็ นี่ในลังนี้อีกก็เป็นปลากองครับนี่ ทั้งหมดของทริปนี้ ใครสนใจจัดทริปกับไตเชิงก็ตาม ข้อมูลรายละเอียดเบอร์โทรที่ช่างเด็ดขึ้นไว้ให้นะครับไตเชิงแหลมงอบตราด หมายนี้ถือว่าเด็ดมากๆครับกับการออกมาตกปลา 2 วัน 1 คืนกับ หมายเกาะนะครับ นี่ ทั้งหมดของคลิปนี้ก็ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะไตเฉิกนี่อาจจะได้มีจัดคลิปกันอีกอยู่เรื่อยๆนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยว เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย